ปลูกต้นกล้าดีกว่ากิ่งตอนจริงหรอ?
นี่นะครับ ระหว่างต้นกล้าและกิ่งตอนนะครับ ต้นกล้าขนาบข้างสองฝั่งนะฮะ ต้นกล้านี่2 ปี 2 เดือนนะครับ ส่วนกิ่งตอนนี่คือ1 ปีละ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ กิ่งตอนของจริง เห็นไหมนี่ครับ กิ่งที่มาใหม่เห็นไหม ผมปลูกเอียงเห็นไหมครับ หลักค้ำเชือกขาดไปละ เห็นไหมฮะ นี่คือกิ่งตอนแท้ๆครับ ผมดูความสูงความโตของเขาฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือกิ่งตอนเห็นไหมฮะนี่ฮะ ปลายตัดนะครับ กิ่งตอนที่ผมไว้กิ่งแม่แค่1 2 3 4 5นะครับ ผมไว้แค่5นะครับ5ยอดเองครับ ต้นนี้ตอนปลูกทีแรกที่เหลือนี่คือ เป็นไงฮะ ดูครับ เทียบกับต้นกล้าด้านข้างนะฮะต้นกล้าด้านข้างนี่ก็ถือว่าโตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ท่วมหัวแล้วเหมือนกัน เห็นไหม ชุดนี้เป็นต้นกล้านี่ฮะกระโดงมาจากใต้ดินนะฮะเห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับต้นกล้า2ต้นนะครับ ผมปลูกห่างกัน1 เมตรนะฮะต้นกล้า2ต้นนี้ฮะนี่ก็คือโตมาจากกระโดงใต้ดินทางนั้นเห็นไหมครับเซตนี้ นี่ฮะ ท่วมหัวเหมือนกันสูสีกันเลยเห็นไหมฮะ นี่กิ่งตอนผมหักไปละรอแตกฮะ ส่วนที่แตกแล้วก็มีเห็นไหม นี่ครับ พุ่มใหญ่เหมือนกันลองเปรียบเทียบดูนะครับผมว่าควรจะปลูกต้นกล้าหรือกิ่งตอนนะครับกับระยะเวลาที่เรา ลงทุนไป1 ปีห่างกัน1 ปีครับ ได้เท่ากันเลยแบบนี้ความสูงความใหญ่แต่ว่าเรื่องการเก็บยอด เราให้กิ่งตอน มีสิทธิ์เก็บยอดได้ก่อนเนาะเพราะว่าน้ำเลี้ยงในกิ่งเขาแข็งแรงกว่าเขาดีกว่าอยู่แล้วมาจากกิ่งตอน เห็นไหมฮะ ในเรื่องการระยะเวลาการปลูกนะครับผม การเก็บยอดนั่นเองกิ่งตอนจะได้เก็บก่อนอยู่แล้วครับผม ส่วนกิ่งตอนก็มีราคานะครับสูงกว่าต้นกล้าประมาณ10 เท่านะ ลองคำนวณดูนะครับถ้าคิดว่าเราปลูกเป็นปลูกเก่งแล้วก็กิ่งตอนมีโอกาสรอดสูงกว่านะครับและมีโอกาสได้เก็บ เร็วกว่าแน่นอนฮะ นะฮะนี่ครับ ให้ดูครับชัดๆไปเลย